สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้เจอกับครูนุ้ยในเรื่องของชื่นชมอาชีพนะคะ เด็กๆของครูนุ้ยชั้นอนุบาลปฐมวัย1/1เด็กๆอยากเป็นอะไรบ้างคะในอาชีพที่เราใฝ่ฝันนะคะ ลูกๆอยากจะมีอาชีพอะไรในอนาคต ทุกคนอยากเป็นอะไรคิดเอาไว้นะคะ แล้วมาเจอกัน หลังจากนี้เราก็จะไปเรียนรู้ด้วยกัน ไปชมกันเลยจ้า
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของอาชีพต่างๆนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพคืออะไร อาชีพก็คือ การทำงานที่มีผลตอบแทนออกมาในรูปแบบของรายได้ เช่นเงิน เพื่อที่จะให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อาชีพที่เราจะทำนั้นต้องเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เด็กๆเคยคิดไหมคะ ว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หนูอยากจะประกอบอาชีพอะไรคะ วันนี้คุณครูมีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักชื่อของอาชีพเหล่านี้นะคะมาเริ่มที่ชื่อแรก อาชีพแรกเลย อาชีพอะไรคะ ตอนนี้คุณครูก็ทำอาชีพนี้เหมือนกัน นั่นก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ เหมือนกับคุณครูนีเลย ต่อไปอาชีพที่สองคืออาชีพตำรวจ อาชีพที่สามคืออาชีพคุณหมอ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพอะไรคะ ทหารเด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือคุณทหาร ต่อไปอาชีพ ชาวนา ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ก็ได้นะคะ ต่อไป อาชีพอะไรคะ แต่งชุดสวยเลย นี่คืออาชีพพยาบาล นางพยาบาลนะคะ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพบุรุษไปรษณีย์ หรือเราเรียกว่าคนส่งจดหมายนั่นเอง ต่อไปอาชีพต่อไป นี่คืออาชีพนักบินค่ะ อาชีพนี้จะทำหน้าที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ ต่อไปอาชีพต่อไปกันก็คือนักร้อง ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ คุณครูยังมีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกเยอะเลย เอาเรามาดูกันต่อนะคะ ต่อไปคืออาชีพนักฟุตบอล อาชีพอะไรคะ นักมายากล เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ต่อไป อาชีพช่างตัดผม อาชีพต่อไป อาชีพนักวิทยาศาสตร์ นักดับเพลิง อาชีพนี้อันตรายมากเลย เด็กๆต้องระวังนะ ต่อไปอาชีพพ่อครัว
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ดูคลิปการสอนที่ครูนุ้ยให้เด็กๆได้ดู เด็กๆโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร ก็พยายามที่จะเรียนรู้นะคะ เด็กๆต้องเป็นคนมีความขยันในการเรียนนะคะ มีความตั้งใจ แม้เรายังจะไม่ได้เจอกัน แต่เราก็สามารถที่จะสื่อสารต่อกันได้นะคะ ใครทำงานเสร็จยังไง ส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้ครูนุ้ยดูบ้างนะคะ ครูนุ้ยรอติดตามเด็กๆของครูนุ้ยอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีจ้า